สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ประจำวันที่ 15 กับ 16 กันยายนนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 1 9 4 0 4 1 4 3 4 6 4 7 4 9 จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 4 6 6 4 3 6 6 3 เนาะ 6 1 4 3 4 6 4 3 1 แล้วก็ 1 4 2 4 6 7 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปดาวโจนส์เช้าวันที่ 16 นะคะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 นะคะ ก็ 0 0 0 2 0 3 0 5 0 6 0 9 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 9 0 3 2 0 0 3 1 3 5 0 3 3 3 5 2 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 0 0 2 2 0 0 3 3 0 3 5 5 3 5 0 0 5 เนาะ นี่จับทั้งสองแนวทางนี้นะ ซื้อด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนเด้อ 3 ตัวจะซื้อตามไม่ซื้อตามแล้วก็ไม่ว่าเด้อเราลงให้ติดตาเฉยๆนะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ